สวัสดีค่ะ พ่อควานมาพอดีนะคะ วันนี้คุณยายก็จะไปอาบน้ำ ยายก็จะไป พาแม่ๆนะคะ ไปดูบรรยากาศ นะคะ บรรยากาศน้ำมูลนะคะ วังทะลุนะคะคุณยายก็จะไปอาบน้ำเตรียมตัว นะคะ ที่จะ ไปร่วมกิจกรรมขายอาหารออนไลน์นะคะ ฝากแม่ๆไปอุดหนุนด้วย นี่ร้อนมากเลยนะคะ มากเลย นี่ น้องๆก็ จะพากันไปอาบน้ำแล้วนะคะอันนี้คุณยายบัวทอง นี่น้องเหมย น้องเหมย ไปค่ะ เลย let's go let's go ร้อนมากค่ะร้อนมาก น้องๆ go บรรยากาศ ที่วังทะลุนะคะ ร้อนมาก Let's go ยายเตรียมตัวไปอาบน้ำจะถึงแล้วค่ะ อีก200 กิโลเมตร100 กิโลเมตรนะคะ ฝากช่องไหมคะฝากช่องไหมพ่อควาน คุณยายไปไหนคะอ้าวทำไมคุณยายเลี้ยว <laughs> อันนี้น้องพร้อมทรัพย์นะคะ น้องเล็กของเรา น้อง พร้อมซ้ำ เจอคุณยายบัวลอย สาธุ ลูกหลานปลอดภัยนะคะที่ตรงนี้นะคะก็เป็นที่นะคะที่รวมใจนะคะของชาวกวยนะคะที่เลี้ยงช้างนะคะ
กำช้างกำช้าง
อย่างพระครูประกรรมนะคะพระครูประกรรมช้างแล้วก็
ช้างแล้วก็จะพ่อ
หลวงพ่อเจ้าพ่อวังทะลุนะคะ เป็นที่รวมใจของชาวช้างนะคะจะทำอะไรก็ต้องเซ่นไหว้บอกกล่าวนะคะบอกกล่าวให้ท่านดูแลนะคะจะไปเดินทางไปทางไหนก็ให้ มาบอกกล่าวท่านนะคะมาเซ่นไหว้บอกกล่าวท่านเพื่อความให้ท่านไปคุ้มครองนะคะเพื่อเดินทางปลอดภัยนะคะดูแลแล้วก็รักษานะคะดูแลรักษาให้เราปลอดภัยจากสรรพสิ่งไม่ดีนะคะ ยายทำอะไร ยายทำ
ตาท่าน ปูตา ปูตา
นี่นะคะ ปู่ตานะคะเจ้าพ่อวังทะลุนะคะ จะทำการใดก็ต้องมาบอกกล่าวท่านนะคะให้ท่านรู้แล้วก็ให้ท่านตามไปรักษานะคะรักษาคุ้มครองให้ตลอดปลอดภัยนะคะ ทำอะไรก็ให้ลุล่วงไปด้วยดีค่ะ ลูกหลานขอทำตลอดปลอดภัยทำอะไรก็ลุล่วงไปด้วยดีสาธุค่ะ อันนี้ก็ รอนะคะให้ น้องช้างถ้าลงไปที่อาบน้ำก่อนคุณยายก็บอก ตอนนี้คุณยายก็ลงไปอาบน้ำแล้วนะคะ นี่ค่ะปล่อยให้น้องๆนะคะน้องละอองดาวแล้วก็น้องน้ำค้างขึ้นก่อนนะคะตอนนี้น้องก็จะลงมาอาบน้ำ ค่ะ นี่น้องขวัญ อันนั้นน้องขวัญแล้วก็คุณยายบัวทองค่ะ คุณยายลงก่อนนะคะ อากาศที่วังทะลุก็ ร้อนมากเลยค่ะแม่ๆโอ๊ย ดูลูก ต้องมาแอบถ่ายในหินนะคะ ก็จะได้บรรยากาศให้แม่ๆได้รับชม นี่คุณยายบัวทองก็ลงมาพร้อมนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ พ่อควานก็จะใส่ชุดสีแดงแรงฤทธิ์ สีเชือกสีสาวนะคะ เดี๋ยวที่หลายมากเลยค่ะแม่ <laughs> ไหนคุณยาย บัวทอง แล้วก็คุณยายบัวลอยน้องเอรถถังแล้วก็น้องขวัญนะคะ ร้อนมากค่ะ ร้อนมาก ไปแล้วนะคะ สี่สาว กะลี่บะลี่นะคะ คุณยายบัวทอง ยายบัวลอยน้องขวัญแล้วก็น้องเอรถถังนะคะ นี่นะคะแม่ ร้อนมากค่ะ ร้อนมากนะคะน้องช้างก็ต้องวันหนึ่งออกอาบน้ำลงอาบน้ำวันละหลายหลายรอบมากค่ะหลายหลายรอบเลยนะคะ <laughs> ร้อน ร้อนมากค่ะ มาอีกเชือกแล้วนะคะ มาแล้วนี่ก็ทยอยกันลงมานะคะอาบน้ำล้างตัวนะคะจะได้สวยๆหอมๆนะคะ บรรยากาศนะคะ สวยมากค่ะแม่ๆค่ะ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะคะต้นไม้ปีนี้น้ำเยอะค่ะ ปีนี้น้ำเยอะกว่าทุกปีนะคะ ถ้าทุกปีก็จะเห็นทรายแล้วนะคะตอนนี้แต่ว่านี่ก็เข้าฤดูฝนแล้วแล้วก็ปีนี้น้ำเยอะด้วยนะคะ ฉะนั้น น้องช้างนะคะวันนี้พ่อควานใส่ชุดสีแดงแรงฤทธิ์ พ่อควานบัวลอยนะคะ <laughs> ยืนแอคท่านะคะ คุณยายกับเพื่อนๆนะคะพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของคุณยายแล้ว วันนี้คุณยายก็จะเจอกับเพื่อนๆเป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์นะคะ ร้อนมากค่ะแม่ๆค่ะ เพื่อบรรยากาศนะคะเพื่อคุณแม่นะคะที่ติดตามคุณยายบัวลอยนะคะ ได้ เห็นคุณยายนะคะ ลูกควานก็สู้ตายค่ะ <laughs> คุณแม่คิดถึงคุณยายนะคะ คุณยายไม่ ได้ลงคลิปบ่อยนะคะ ลูกควานก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ ต่างคนก็ต้องสู้ต่อไปนะคะแม่ๆค่ะ สู้ให้ผ่านวิกฤตนี้ให้ได้นะคะ ตอนนี้ก็จะพากันขึ้นแล้วนะคะถูไถขี้ไคลดินออกหมดแล้วนะคะ นี่ก็จะขึ้นฝั่งแล้ว ขึ้นฝั่งแล้วน้องขวัญก็ขึ้นไปแล้วนะไอ้รถถังก็ เชือกต่อไปนะคะ ร้อนมากค่ะแม่ๆ เป็นย้ายบ้านนะ อันนี้น้องเหมยก็ลงมาแล้วค่ะ น้องเหมยก็ลงมาแล้ว นี่น้องเหมย น้องเหมยเหมยนะคะ คุณยายเป่าว้ายเป่าเสร็จพ่อควาน เดี๋ยว คุณยายเป่าน้ำเสร็จพ่อควานนะคะ นี่แน่พ่อควาน นี่แน่พ่อควาน พ่อควาน โอ้ดูน้องเหมยนะคะเห็นแต่ตูดนะคะ มุดน้ำลงไปเลย มุดน้ำลงไปเลย อันนี้คู่กับน้องวันวิสานะคะโอ้น้องวันวิสา เอ้ย คุณยายกับน้องวันวิสานะคะ โอ้ยร้อนมากเลยนะคะแม่ แม่จ๋า อันนี้ช่องฟันฟ้านะคะ วันวิสากับคุณยาย <laughs> ตอนนี้คุณยายก็จะขึ้นไป ข้างบนแล้วนะคะ จะขึ้นไปแล้ว แล้วก็น้องช้างก็ทยอยกันลงมาเยอะแล้วนะคะ ดีนะคะ ฝาก แม่ๆนะคะ ไปช่วยอุดหนุนนะคะ คุณยายบัวลอยและเพื่อนช้างตกงานด้วยนะคะ ที่วังทะลุนะคะ นะคะ ขึ้นมาแล้วเต็มเลยค่ะ สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ วันนี้สวยงามมาก งามมากค่ะ สวยงามมากนะคะแม่ๆ ความสุขอยู่ที่ใจนะคะ <laughs> ได้มาอยู่รวมกันด้วยไม่เหงานะคะ ต่างคนต่างไม่เคยเจอกันนะคะ ได้กลับมาอยู่ด้วยกันเนาะ ค่ะลงมาแล้วนะคะ ลงมาเรื่อยๆด้วยสวยมากนะคะแม่ๆเสื้อสีแดงด้วยเหมือนกันด้วยเป็นทีมด้วยนะคะ ลงมาแล้ว นะคะตอนนี้คุณยายก็ขึ้นมาบนฝั่งแล้วนะคะ มาอยู่กับน้องวันวิสา แล้วก็คุณยายบัวทองนะคะ เมื่อก่อนนะคะ คุณยายก็จะอยู่กับ ปุ๊กกี้แม่สร้อยทองแล้วก็วันวิสาแล้วก็คุณยายนะคะ อยู่ดำเนินสะดวกนะคะ ติดกันมากค่ะ ติดกันมากค่ะ ตอนนี้คุณยายก็จะรอนะคะรอ นะคะ <laughs> รออะไรคะแม่รอเดินนะคะ เดิน นะคะสักการะนะคะ เจ้าพ่อวังทะลุนะคะ จะได้ดลบันดาลนะคะ ให้ ขายอาหารออนไลน์นะคะ หมด นะคะ หมดเร็วๆ แล้วก็จะได้กลับบ้านเร็วๆนะคะ เดี๋ยวฟ้าฝนจะมานะคะ รอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้นะคะ พี่น้องนะคะ น้องๆพี่น้องนะคะน้องพี่น้องช้างนะคะ ช้างตกงานนะคะ ก็ได้เดินนะคะ เดินรอบนะคะ เจ้าพ่อวังทะลุแล้วก็ พระครูประกรรมนะคะ3รอบนะคะ เพื่อที่จะให้ดลบันดาลนะคะ ปกปักรักษานะคะ ให้น้องช้างแล้วก็ควานแล้วก็ทุกคนนะคะ ให้ตลอดปลอดภัยแล้วก็ขายให้หมดนะคะ ขายอาหารออนไลน์ หมดนะคะ ตอนนี้นะคะทุกเชือกนะคะก็จะครบ3รอบแล้วนะคะ ฝากแม่ๆนะคะเข้าไปอุดหนุนผลไม้ออนไลน์นะคะที่ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะตอนนี้น้องช้างก็ครบ3รอบแล้วนะคะ นี่ ครบ3รอบแล้วตอนนี้ก็น้องๆนะคะกับพ่อควานนะคะก็ร่วมการสักการะนะคะเจ้าพ่อวังทะลุแล้วก็พระครูประกรรมนะคะ นี่เป็นจุดรวมจิตใจนะคะของชาวช้างนะคะทำการสิ่งใดก็ต้องบอกกล่าวท่านนะคะ จะไปทางไหนเดินทางไปทางไหนแล้วก็จะต้องมาเซ่นไหว้บอกกล่าวท่านนะคะให้ท่านตามไปคุ้มครองนะคะคุ้มครองให้ตลอดปลอดภัยนะคะทำการใดก็ขอให้ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ฝากแม่ๆนะคะเข้าไปติดตามและอุดหนุนช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะหากผิดพลาดนะคะประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะอันนี้คุณตาแต่รักค่ะอายุเยอะที่สุดนะคะ นี่หากผิดพลาดประการใดนะคะก็ขออภัยด้วยนะคะเราเพิ่งเปิดช่องนะคะช่องเล็กๆนะคะฝากแม่ๆช่วยแชร์นะคะ ช่วยแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณยายบัวลอยทำคลิปต่อไปนะคะ นี่สามารถเข้าไปรับชมคลิปต่อไปนะคะช่องคุณยายบัวลอย Family ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะฝากคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจให้คุณยายบัวลอยกันเยอะๆนะคะ คุณยายก็จะมีเพจนะคะ Facebook ด้วยนะคะชื่อว่าคุณยายบัวลอย Family นะคะฝากแม่ๆนะเข้าไปถูกใจคุณยายด้วยนะคะคุณยายก็จะมีภาพสวยๆนะคะ ให้มารับชมด้วยภาพสวยๆนะคะให้รับชมนะคะวันนี้ลูกควานก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ